นี่ทางนี้ อ๋อเหรอ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยแดดดีออกมาตากแดดนะคะ เลี้ยงหลานไปด้วยเนาะสองโมงกว่าแล้ว ชีวิตยายเลี้ยงหลาน เข้ามาส่งให้นะคะสามโมงยี่สิบก็จะออกบ้าน ไปรับพี่ยาดา พี่น้องค่ะวันนี้ถือว่าเออเออเออไปไหนลูก มานี่ทางนี้ ไปเก็บดอกไม้ให้ยาย เก็บดอกไม้ให้ยายสิ วิกฤตโอกาสอืมได้อยู่บ้านได้ดูแลตัวเอง ได้มีโอกาสเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นี่ไงเก็บดอกไม้นี่ เจ้าเด็ดดอกยายหน่อยเร็ว ในต่างแดน นะฮะ โอ้ ลมไม่มานี่ก็ร้อนเป๊ะเลยนะเนี่ยทุกคน ฮะ อย่า อะไรมากมายของชีวิต อยู่เป็นเย็นได้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะคะยิ่งนึกถึงปัจจัยครอบครัวของตัวเองเนาะลูกหลานของตัวเองด้วยนะคะทุกคน ไม่มีอะไร perfect ไม่มีอะไรเพียบพร้อมค่อยทำค่อยเป็นค่อยเลี้ยงดูกันไปเดี๋ยวก็โต ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เปรียบเทียบเท่า หลายคนอิจฉา ได้เป็นเมียฝรั่งได้มาอยู่ต่างแดน เนาะ ก็เหมือนกับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะ เออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานยายจ๋าก็เลี้ยงแบบบ้านเรานี่แหละ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายแค่ชีวิตกินอิ่ม นอนหลับเนาะ มีข้าวกินมีงานทำนะฮะผ่านพ้นจากจังหวะ งานไม่ได้ทำ เอ่ย เจ็บป่วยก็ได้เลี้ยงดูลูกหลานไปวิ่งไปลูกไป วิ่งไปอืมไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าชีวิตเราจะได้มานั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะทุกคน เอาจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นเวลาเร็วนะสำหรับยายจ๋าที่ต้อง อ่ามานั่งดูแลสุขภาพแล้วก็ มีโอกาสได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ทำงาน ไม่ได้ดูแลสุขภาพเนาะ นะคะ ตอนแข็งแรง เขาเรียกว่าปล่อยปละการดูแลตัวเองสุดท้ายแล้วชีวิต นะต้องมา เดี้ยงต้องมาเจ็บป่วย อืมแต่เราก็ ถือว่าเรามีโอกาสได้มาทำงานที่นี่ เราก็มีโอกาสเออมีสวัสดิการนะคะทดแทนในส่วนที่เราขาดหาย แต่ถ้าชีวิตจริงยังต้องใช้เงินเยอะๆหรือว่าจะต้องแบกรับคนอื่น เนาะด้วยใจที่เราปล่อยวางไม่ได้มันก็จะทุกข์ใจ ก็อยู่ที่เราละค่ะทุกคน นี่แหละอุ้ย ย่อลงทีอุ้ย ลุกโอยนั่งโอย สมัยก่อนเราได้ยินแต่คนแก่ แต่ปัจจุบันสุดท้ายแล้ว เราก็ได้รับบทบาทนี้นะคะ <laughs> นี่ไง นี่ไง เออ สวยไหม ไหน หืม ทำไมเนี่ย จะไปไหน โอ้ยแดดอุ่นเด็กอุ่นดีจริงนะทุกคน นี่ เชอร์วี อากาศอุ่นๆอย่างนี้ต้องมาตากแดด เพื่อเติมวิตามินบี นะฮะ ที่นี่เนาะ นี่แหละถึงบอกว่าการอยู่กับฝรั่งนานเราถึงรู้และเข้าใจคำว่า เห็นแสงแดดต้องรีบออก <laughs> เพราะเดี๋ยวพลาด อ่ายังไง จะเลือ เพราะเดี๋ยวจะพลาดกับวิตามินดีธรรมชาตินะ อ่าถ้าแดดแบบนี้ฝรั่งอยู่บ้านก็จะนอนตากแดดแล้วเนาะ หาไหน แมงวันเริ่มออกแมงวันหัวเขียวเริ่มมีผึ้งเริ่มบินนะฮะ ตอนนี้ ไม่รู้หน้าหนาวเข้าไปอยู่ที่ไหนเนาะ หน้าร้อนมาเราก็จะเห็น แบบนี้เลยไอ้ไอ้ดึงทำไม ดึงทำไมฮะ อืม สุขใจที่สุดก็คือธรรมชาตินะฮะอืมแต่มันก็ต้องมีพอดีพอเพียง เนาะ แต่มันก็ต้องมีพอดีพอเพียงนะฮะพอใช้ ในชีวิตระหว่าง ช่วงรักษาสุขภาพเราถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้า ปัญหาคำว่าเงินทอง อ่านะหรือว่ายิ่งปัญหาเรื่อง ภาระค่าใช้จ่าย ถึงแม้จะป่วยแค่ไหน ถ้าเราไม่มีต้นทุนตรงนี้มันก็ต้องดิ้นรน นี่แหละที่ได้ยินหลายๆคนว่านิ่งไม่ได้หยุดไม่ได้ถึงแม้ป่วย เวลารักษาตัวเอง ก็ ไม่มีนะคะ เพราะสิ่งสำคัญเงินต้องไปใช้ในทางอื่น ยายจ๋าเข้าใจกับทุกกรณีนะคะชีวิตคนเราเนี่ยเนาะ ยายจ๋าถึงใช้เสมอว่าเปรียบเทียบย้อนหลังมาหาตัวเอง เราก็โชคดีถึงแม้ทำงานจะหนักจะเหนื่อย มาเรายังรู้จักแบ่งปันและเก็บกำและหนึ่งสิ่ง เราทำงานมา เต็มที่เนาะ full time ยี่สิบกว่าปีก็เป็นสวัสดิการที่ทำให้เราอุ่นใจ ได้นั่งพักวันนี้ ได้มองลูกหลาน ได้มีเวลาเลี้ยงหมาน้อยอืมว่าอย่างงี้ อืมว่าอุ้ยอารมณ์ไหน อารมณ์ไหน อารมณ์ไหนคะเนอะ อารมณ์ไหนเนี่ยส่งจุ๊บให้ยายเนี่ยฮะ เฮ้ย นะคะทุกคน มองเป็นวิกฤตคือโอกาส ถ้าเราหวังจะได้ทุกอย่างในณทุกขณะเหมือนได้เหมือนกับตอนเราทำงาน มันก็ไม่ได้ได้อย่างก็ขาดอย่างช่วงจังหวะของชีวิต อ่าช่วงนี้ไม่ได้ทำงานไม่ได้เหนื่อยแต่ถ้าเรามีความทุกข์ใจมันก็อยู่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจบางอย่างต้องปล่อยวาง และจุดปัจจัยสำคัญก็คือดูแลสุขภาพกันนะคะอันนี้มุมมองของยายจ๋าเนอะตัวยายจ๋าเองว่างั้นในช่วงนี้ก็ผ่านพ้นมาสองปีกว่าถือว่าทำใจได้แล้ว ยายอย่าไปเด็ดดอกไม้ยาย ทำใจได้แล้วก็เติมเสริมความสุขกับลูกหลานไป แบบไม่ต้องใช้เงินทองนะคะอืม โน ยัง ยายไปแล้ว bye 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 โอ้โหแดดร้อนเปรี้ยงเลยนะเนี่ย ต้องเตรียมหาหมวกออกมาใส่แล้วทีนี้บังหน้านะคะ ก้นหลังสู้หน้าได้สู้แดดได้แต่หน้าสู้แดดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเป็นเศรษฐี ติดฝ้าเข้าไปอีก <laughs> เอามา มาครับ มาครับอู้ยระวังมันจะจิ้มตา ยืนก็ยังไม่มั่นไม่คงเลยระวังมันจะจิ้มตาอืม ยังไงอะไร ฮะ ไหนอยู่ไหน เอาร่มมาให้ใส่เอาหมวกมาให้ใส่ไม่ใส่เหรอลูก ฮะ โอ้ยเด็ดดอกไม้ใส่ปากอะ ชิมผักป่าเหมือนยายเหรออยู่อะหืม กินผักป่าเหมือนยายเหรอโหนอันนั้นมันกินไม่ได้ หนี อ่ะเอานี้อันนี้อันนี้ อันนี้กินได้อะ อะไรใส่ปากเลยอ้ำ อ้ำเลยย่า กินหญ้าสิงโตไปเลย อ่ะดอกไม้ไม่กิน <laughs> ไปแล้วพี่น้องค่ะ นี่ ดาราตัวน้อย ดอกไม้เริ่มโรยแล้วนะคะ พอได้สดชื่นตา กับบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ไปไหนไปไหน ไปไหนคุณชาย เออ โอ้ ช่างรื้อไม่ต้องห่วง นะฮะ ไม่ต้องห่วงของการจะให้รื้อให้พัง ตาเอ๋บ๊ายบายเอาวิ่งวิ่งมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย